ที่สถานีศาลายาที่นี่สถานีศาลายา ผู้โดยสารที่มีความประสงค์ลงสถานีศาลายาโปรดนำสิ่งของและสัมภาระของท่าน นำลงให้ถูกต้องครบถ้วนค่ะ ขบวนรถที่เข้าเทียบในชานชาลาที่ 1 เป็นขบวนรถด่วนที่ 84 รับส่งผู้โดยสารต้นทางสถานีตรัง ปลายทางสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ค่ะ
100 ล้านทำไมกูต้องไปบอก
ก็เป็นมอนิเตอร์เขาเลย
เสียให้มันดูดบ้างพี่
ให้ไปแล้ว รถดีๆไม่จอด
ขนาดมันหนาว
รถดีๆไม่จอด
ไปลงบังเกอร์
ดูนี่
เขาจะขึ้นไปยืนขวางเนาะเรียกมา
ไปลงบังเกอร์ เกอร์ก็ปรากฏสินค้า
ก็มาสักครู่ก็จะเห็นนะครับว่า พนักงานขับรถและช่างเครื่องได้ทำการ สลับสับเปลี่ยนเวรกันนะครับ โดยปกติ ขบวนรถด่วน 84 นะครับ จะใช้ พนักงานขับรถและช่างเครื่องจากแขวงรถจากแขวงชุมพรนะครับ ใช้พนักงานจากแขวงชุมพรนะครับ ทำขบวนมา ในช่วงหัวหินถึงบางซื่อ แต่เนื่องจาก หลังจากที่ได้มีการใช้สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ ในช่วงจากตลิ่งชันถึง สถานีกลางบางซื่อ จะวิ่งร่วมกับทางรถไฟสายสีแดง ซึ่งจะ มีระบบอาณัติสัญญาณนะครับ แล้วก็ลักษณะเส้นทางที่ ต่างออกไปจากทางเดิมนะครับ เป็นทางยกระดับบางช่วงด้วย ทำให้ต้องใช้พขรที่ และช่างเครื่องที่ผ่านการฝึกอบรม และก็เข้าใจในระบบเส้นทางและอาณัติสัญญาณช่วงนี้นะครับ โดยทางแขวงชุมพรนะครับ ยังไม่ได้ทำการอบรม ในช่วงเส้นทางช่วงนี้ก็ เลยให้พนักงานรถจากแขวงธนบุรีนะครับ มารับทำขบวนต่อไปแทน ทำให้เมื่อรถด่วน 84 นะครับ มาถึงศาลายาก็จะต้อง ทำการสลับสับเปลี่ยนพนักงานขับรถและก็ช่างเครื่องนะครับ เพื่อทำขบวนต่อถึงจุดหมายปลายทาง สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ครับ